ฮ่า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 สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกม Timing Hero นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะครับ ก็เลยเอาเกมนี้มาสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ จากคลิปที่แล้วนี่เราได้ปลดล็อกนะครับ คลาสใหม่นะครับ นักสู้นะครับ skill ขัดขวางนะครับ ความเสียหาย15นะครับ โอเค นี่ก็ความเสียหาย15แต่พลัง80นะครับ มีน้อย โอเคนะครับ นักธนูกับพ่อมดนี่เหมือนกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมนี่ชอบ mage มากเลยครับ mage คือพ่อมดเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นพ่อมดดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้เราต้องไปล่ารางวัลนำจับครับ ไปล่าต่อกันเลย skill เป็นสายฟ้าเหรอเนี่ยตีตีตีเอ้ยถอยอันนี้ยังจำได้อยู่นะครับผม อ่าฮะอ่าฮะไอเต่านี่ก็ถอยอย่างเดียว ฮึบฮึบฮึบนี่แน่ เราจะมาดู skill กันนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ถ้าเราสู้ไม่ไหวนะครับ เราจะปลดปล่อย skill ออกมาอันนี้ลงล่างอ้าว ต้องขึ้นบนเหรอ ขึ้นบนโอ้โหมันไม่มีลูกศรให้ด้วยอ่ะ ยากครับ ยาก บอกเลยว่ายากมากนะครับ ตัวนี้ต้องไป คนละทิศทางกับมัน โอเค ขึ้นบนฮึบอ้าวยังโดนอีกเหรอแสดงว่าต้องลงล่างครับ ขึ้นบนอันนี้โอเค เลือดจะหมดแล้วนะครับ HP จะหมดฮึบ ปล่อยท่าไม่ตายโอ้โหท่าอะไรน่ะ มันรู้สึกไม่สะกิดอะไรเลย อ่ะดอกไม้อสูร ฮึบ ฮึบ ฮึบจังหวะนี้เจ้าก็ตีกลับมาสิแน่ไม่มีการตีกลับนะครับ อ๋อรู้สึกครั้งที่แล้วเราจะไปถึงหมาป่าใช่ไหมนี่ถอยหลังฮึบนะย่อโอ้โห skill เพิ่มเลือดก็ไม่มีด้วย งั้นอย่า ถอยหลังนี่แน่นี่แน่ เป็นนักเวททำไมไม่ร่ายเวทมนต์นะครับ ต้องเอาไปตีขึ้นบนย่า ไปตีโดยตรง โอเค ฮึบฮึบแหมมันกระจ้อยไล่จัง เยี่ยมไล่ โอ้โห เป็นพลังสายฟ้า โอเค อ้าวดนตรีเงียบไปนี่ลงล่างโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นบนอ้าว <laughs> พอเลยเมดพอเลยคุณตายนะครับไม่เอาไม่เอานะครับ โอเคนะครับลองนักสู้ดูครับ ก่อนจะไปลองนักสู้ขอลองนักธนูดูครับ โอเคนักธนู let's go skill โซ่เหรอนะครับ นะครับ เป็นโซ่ นะครับ ถอยหลังฮึบย่าได้อยู่มาดิมาซี่มาซี่ วันนี้ ตี damage มันช่างรุนแรงเหลือเกินนะครับ13อะไรอย่างนี้นะครับไม่ไหวแล้วต้องไปอัปเกรด เฮือเฮือเฮือ เฮือ ขึ้นลงล่างอันน่าอันน่าอันน่า อือหืออือหือ มาเลยมาเลยมาเลยอันนี้ลงรางได้อยู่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 อันนี้ขึ้นบน อันนี้ลงล่างโอเค อันนี้ลงล่างฮึบนี่แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้ถอยหลัง ตีกลับกระนำเอา <laughs> ว่าจะกระนำเลยตายซะละ ดอกไม้อสูรหอย ลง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 นะครับลิ้นจะพันอยู่แล้วลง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 ที่จริงดอกไม้จะขึ้นก็ได้นะครับแต่ผมถนัดการลงมากกว่า เจ้าเต่าเต่าคู่นะครับฮึบ ตีตีตีถอยหลังฮึบตีตีตี ฮึบ เอ็นนะครับลงล่างฮึบ ย่อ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 เมื่อไหร่จะตายเนี่ยขึ้นบนโอเค วันนี้ลงล่างฮึบนี่แน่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 ว่าไงว่าไงว่าไงนี้ขึ้นบน ฮึบย่าตีตีโอเค เลเวล9นะครับเราจะได้เจอบอสอีกครั้งแล้วฮึบนี่แน่ได้อยู่ ได้ลงล่าง มันโอ้โหกดผิดปุ่มครับขึ้นบนโอเค ขึ้นบนโอเค ขึ้นบนโอเค ขึ้นบนโอเคตีกลับครับเย่เย่เย่ตายซะแล้ว มาเลยครับบอส นี่แน่นี่แน่นี่แน่นะครับนี่ลงล่างโอเคโอเค โอเคนะครับ skill ไปโอเคโอ้โหใช้โล่ล็อกไว้เลยครับเอ้ยไม่ใช่โล่โซ่นะครับ มากดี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 มากโอ้โหล็อกไว้นานด้วยถอยหลังฮึบ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ถามจริงนั่น damage หรือเปล่าครับนี่ขึ้นบนฮึบ นี่ขึ้นบนฮึบ อืออือ อืออืออืออันนี้ขึ้นบนได้โอกาสโจมตีกับใส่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  ใส่เลยต้องกดรัวๆนะครับรู้สึกนะครับ มันจะสามารถทำ combo ได้อันนี้ลงล่างลงล่างโอเคโอ้โห จังหวะนี้ขึ้นบน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆครับ เหมือนมันจะรีเลือดให้เรานะครับ โอเค อันนี้ถอยหลัง ฮึบ เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ จังหวะนี้ล็อกไว้เลย นี่แน่ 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 เหนื่อย นี่ลงล่าง ฮึบ เอ้า โอ้โห แรงมาก แรงจริงๆ เมื่อกี้ผมตายได้ไง มันเร็วไปนะครับ โอ้โห โอเค เราจะมาลองนักสู้นะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ อันนี้ skill อะไรเหรอ ฮะ นะครับ ถอยหลัง เอาไม่ใช่ อันนี้ต้องลงล่างนะ เต่าคู่ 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 ไม่ไหวแล้ว ขอลองใช้ skill อ๋อ มันบล็อกนะครับ คือบล็อกทุกทิศทางก็ได้นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ถามว่าดีไหม ไม่ดีนะ <laughs> นะครับ มันไม่ใช่ skill ที่ใช้โจมตีนะครับ เดี๋ยวก็โอเคนะครับ เผื่อวิกฤตอะไรคับขันอย่างเงี้ย เลือดเราเหลือน้อยนะครับ โอ้โห ไม่ทัน ฮึบ ฮึบ ขึ้นบน โอ้ย มันหลบไม่ได้ เมื่อกี้มันพุ่งไปโจมตีพอดีครับ แล้วทีนี้มันหลบไม่ทัน โอเคนะครับ ก็อาจจะสู้กับบอสได้นั่นแหละนะครับ ขึ้นบน โอเค ตี ย่อ หนีลงล่าง ได้อยู่ ได้นะ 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 ลงล่างนะครับ มันไม่ได้จริงๆด้วยนะครับ ฮึบ จังหวะนี้เลือดจะหมดแล้ว เลือดจะหมดแล้ว เลือดผมจะหมดแล้ว เฮ้ย หวัดดี ดอกไม้อสูร ลงล่าง กัน โอเค นะครับ ขอใช้ไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ เอ้ย ลงล่าง โอเค นี่นะ ตายซะ รู้สึกจะเริ่มไม่ง่ายแล้ว เอาซิ เอาซิ ถอยหลัง ฮึบ นี่แน่ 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 โห มันถี่มากเลย นี่แน่ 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 ขอตาย โอเค เลเวล 8 นะครับ ไอ้เจ้าเลเวล 9 เนี่ยหลบยากสุดนะครับ เพราะมันแบบมาเร็วนะครับ อันนี้ขึ้นบน โอเค เราโดนอีกทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะครับ จากที่ดูๆแล้วขึ้นบน โอเค ขึ้นบน ฮึบ นี่แน่ ตัวนี้หลบง่ายมากเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ต้องดูให้ดี ฮึบ ฮึบ ไม่ทันยังไงก็ ฮึบ ขึ้น ขึ้น โอ้ อะไรอ่ะ หัวร้อนเมื่อกี้เลย นะครับ อ่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เกม Timing Hero นะครับ ก็สนุกมากเลย เมื่อไหร่โหมดไอ้นี่จะปลดล็อกอะนะครับ ยังไม่เข้าไปดูนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน